สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากลิงก์ใต้คลิปที่ description และ pin comment กระบอกหรือว่ากระติกน้ำอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นของคุณแอชนะครับเขาซื้อมาใช้งาน ส่งมาให้ลงที่บ้านเพื่อรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นกระติกหรือว่ากระบอกเก็บน้ำนะครับคอนเทนเนอร์แบบปากกว้างขนาด สามสิบสอง ออนซ์นะครับ แบรนด์เขาเป็นแบรนด์ Nalgene นะครับ Made in ยู เอส เอ ก็เป็นพลาสติกขุ่นๆแข็งๆแบบนี้คล้ายๆขวดกาว ที โอ เอ เลยนะครับ วัสดุน่าจะเป็นวัสดุที่ทนต่อการใช้งาน แล้วก็ไม่เป็นพิษกับร่างกายนะครับ ขนาดก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับ ก็คือลิตรหนึ่งนั่นแหละ สามสิบสอง ออนซ์นะครับ ก็คือลิตรหนึ่งโดยประมาณนะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อันนี้ที่ปากขวดจะบอกไว้ว่าเป็น เก้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ ถ้าเติมขึ้นมาถึงสุดตรงนี้เลยก็ พัน มิลลิลิตร พอดี นี่คือ สามสิบ ออนซ์ สามสิบสอง ออนซ์ก็อยู่ข้างบนนะครับ จะมี mark ระดับของน้ำบอกเลยตั้งแต่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ อยู่ด้านซ้าย ส่วนด้านขวาก็จะเป็นออนซ์นะครับ สิบหก ออนซ์ก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนกาแฟแก้วหนึ่ง น้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็อยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ Wide mouth นะครับ ก็คือเป็นปากกว้างนั่นเอง ซึ่งกระติกตัวนี้นะครับ Nalgene เนี่ย สามสิบสอง ออนซ์ Wide mouth round คือกลมแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Loop Top Bottle นะครับ เอช พี เอ่อ เอช ดี พี อี สองหนึ่งเจ็ดเก้าขีดศูนย์ศูนย์สามสอง นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถามผมว่าไอ้ขวดปากกว้างแบบนี้มันต่างจากขวดน้ำทั่วๆไปยังไงนะครับ ขวดน้ำแบบน้ำดื่มธรรมดาธรรมดาที่เราเจอในสิงห์เป็นสปอนเซอร์ป่ะเนี่ยนะครับ ในท้องตลาดทั่วๆไปยังไงนะครับ หลักๆคือขวดพวกนี้นะครับ อาจจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะมากนัก เมื่อเปิดใช้งานแล้วเนี่ย เราเติมน้ำอื่นเข้าไปเนี่ย มันอาจจะใช้งานซ้ำๆได้ไม่นาน เนื่องจากผนังหรือวัสดุเนี่ยมันมีความบางนะครับ น้ำหนักเบาจริงแต่มันบาง สองคืออาจจะมีการปนเปื้อนของเอ่ออย่างอื่น เวลาเราใส่น้ำที่ไม่สะอาด หรือว่าใส่น้ำหวานน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ล้างยากด้วย เพราะสังเกตดูว่าขวดพวกเนี้ยเวลาเขาทำออกมาเนี่ย เขาจะทำขวดให้มันดูสวยนะครับ มีลายกันลื่น หรือว่ามีมุมเหลี่ยมอะไรที่มันดูแบบวิบวับวางแล้วมันเด่นนะครับ ในขณะที่ขวดพวกเนี้ยมันออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย เพราะเป็นขวดที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานซ้ำนะครับ ใช้งานซ้ำๆได้หลากหลายครั้งก็จะต่างกันตรงนี้นะครับ นี่เป็นขวดใช้ซ้ำ อันนี้เป็นขวดใช้แล้วทิ้งนะครับ อาจจะใช้ซ้ำได้แต่ไม่หลายที ฝาก็เป็นพลาสติกสีฟ้านะครับ จะมีสายรัดเป็นลักษณะคือเหมือนเป็นลูปแบบนี้เป็นห่วง ซึ่งบางคนอาจจะไปคล้องกับเชือก หรือว่าอาจจะห้อยกับ อะไรในกระเป๋านะไม่ให้มันล้มกลิ้งนะครับฐานเป็นฐานกว้างมากแล้วก็เป็นทรงอ้วนเตี้ย วางโอกาสจะล้มมีไหมก็มีแต่น้อยนะครับแล้วก็ปากกว้างเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Nalgene นะครับแบบนี้อยู่ ตัวฝาเนี่ยทำให้เติมน้ำสะดวกมากนะจะเปิดน้ำดื่มในบ้านเทใส่ นะครับหรือจะเป็นการเติมน้ำอื่นๆเข้าไปน้ำอัดลมอะไรเงี้ยแต่ตามคำแนะนำจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่น้ำดื่มน้ำสะอาดเฉยๆนะน้ำเปล่านะครับไม่แนะนำให้ใส่พวก โซดาหรือว่าน้ำหวานรวมถึงอาจจะเป็นกาแฟหรือว่า แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้เพราะว่าไม่ได้ออกแบบมาอย่างนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันอยู่ที่ความต้องการของเราอะนะครับว่าใช้งานแล้วอยากใส่น้ำแข็งอยากใส่น้ำหวานอะไรพวกนี้หรือเปล่าโซดาหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองผมก็ชอบดื่มโซดาอยู่นะ แต่ว่า ส่วนตัวก็ไม่ได้ใช้ กระติกพวกนี้ใส่โซดานะผมจะใช้กระติกสเตนเลสอะไรแบบนี้ซึ่งมันจะดูดกลิ่นหมดเลย ตัวของผนังความหนานะครับของตัววัสดุตรงนี้ก็มีความหนาอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะซึ่งผมวัดที่ปากตรงนี้นะครับตรงคอตรงนี้นะไม่ได้วัดที่เกลียวนะครับความหนาอยู่ที่สองมิลนะครับก็ถือว่าหนามากนะครับกับขวดแบบนี้ในขณะที่เป็นขวดแบบทั่วๆไปที่เราใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันบางมากเลยนะไม่ถึงมิลเลยนะครับเพราะว่าต้องการลดน้ำหนักอันนี้ก็จะการันตีเรื่องของความแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบ วางไว้แล้วมีบางอย่างทับกระแทกตกจากที่สูงประมาณหนึ่งโอกาสที่ขวดจะแตกเสียหายก็น้อยนะครับแล้วก็ฝาขวดยังคงปิดสนิทซึ่งผมบอกเลยว่า เกลียวตรงนี้นะครับทำออกมาได้กว้างนะครับแล้วก็ลึกมากนะครับทำให้ฝาเนี่ยสามารถที่จะซีล ป้องกันของเหลวนะครับจะบิดแรงๆก็ปิดแน่นอยู่นะครับ หมุนก็หมุนง่ายด้วยเพราะฝามันใหญ่ เติมน้ำก็ง่ายนะครับทำความสะอาดโดยใช้แปรงล้างเนี่ยง่ายด้วยเอานิ้วล้วงก็ประมาณหนึ่งประมาณนี้คอขวดมันจะประมาณนี้นะครับส่วนของเกลียวเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันใช้ร่วมกันกับเครื่องกรองน้ำแบบมาตรฐานสากลได้ไหมแบบที่เป็น กระติกสำหรับใช้งาน outdoor นะครับอย่างผมมี เอ เว็กซ์ นะครับ Auto Seal อะไรพวกนี้อยู่นะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเกลียวมันเท่านี้ไหม แต่ดูผ่านๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนกับเกลียวมันจะคล้ายๆกับ เอ เว็กซ์ ถ้าเกลียวใช้ได้กับ เอ เว็กซ์ ผมก็เอาฝา เอ เว็กซ์ มาใส่ได้เลยหรือเปล่าอย่างนั้นนะครับก็ใช้เป็น Auto Seal ได้ถอดไอ้นี่ออกได้นะครับส่วน เครื่องกรองน้ำแบบพกพานะแบบที่เป็นปั๊มหรือเป็น auto flow อะไรพวกนี้มันก็จะมีปากกว้างแบบนี้ซึ่งสามารถจะขันล็อกเข้ากับกระติกนี้ได้อีกนะส่วนตัวผมมีเหมือนกันนะเครื่องกรองน้ำมีอยู่ สองสาม ตัวได้นะแต่ก็ไม่รู้วางไว้ไหนได้ใช้อยู่นะครับเมื่อก่อนไส้กรองก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่รู้วางไว้ไหนก็เลยไม่ได้เอามาลองให้ดูนะแต่จากการคาดคะเนคิดว่าน่าจะ ได้นะครับการใส่น้ำแข็งเข้าไปหรือว่าใส่ชาเข้าไปก็ได้แล้วการดื่มจากกระติกแบบนี้ก็สะดวกด้วยนะครับนี่ก็เป็นกระติกใส่ของเหลวแล้วกันนะจะผมจะบอกใส่น้ำก็ไม่ถูกเพราะบางที บางคนเขาไม่ได้ซื้อไปใส่น้ำเขาไปซื้อไปใส่อย่างอื่นนะครับ แต่ต้องเป็นของเหลวแน่นอนนะครับ นี่ก็คือเป็นกระติกนะครับจากแบรนด์ Nalgene นะครับ N A L Nalgene นะครับ N A L G E N E นะครับ บางคนอ่าน Nalgene ก็ก็แล้วแต่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะอ่านว่า Nalgene มากกว่านะครับผม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แพงไหม กระติกเปล่าก็ถือว่าค่อนข้างแพง แต่ผมว่ามันก็มีอย่างอื่นที่ในชีวิตเราที่โคตรแพงเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ ถ้าใครที่เป็นหนุ่มออฟฟิศนะครับ ชอบดื่มน้ำแข็ง ชอบดื่มน้ำลิตรหนึ่งมีขีดบอกด้วยว่าถึงเท่าไหร่ ผมว่าน่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ว่ามันจะอ้วนแล้วก็จับยากหน่อย แต่ก็โอเค แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.